ครับ
เออไปดูกรณีของ Principal Capital ซะหน่อย
อือฮึ
ล่าสุดควัก หนึ่งพัน ล้านบาท
ครับ
ซื้อหุ้นโรงพยาบาลพิษณุเวชเข้ามาเพิ่มเติม
อ่าใช่นะครับก็มีการแจ้งต่อตลาดทรัพย์มาเมื่อคืนนี้เองนะครับว่าทาง PRINC ฮะได้มีการเข้าทำรายการซื้อหุ้นสามัญของบริษัทพิษณุเวชจำกัดนะครับจากกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมก็คือตัวกลุ่มพิทักษ์พงษ์การแพทย์นะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหุ้นนะครับจำนวนขออภัยฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หุ้นนะครับคิดเป็นมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับก็จากตรงนี้แหละครับวันจุดที่น่าสนใจก็คือว่า หนึ่งพัน ล้านบาทตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยเอ่อขอไว้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หุ้นตรงนี้นะครับมันคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของพิษณุเวชทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ PRINC ซื้อมาครั้งนี้เท่ากับว่า PRINC เนี่ยมีการเพิ่มสัดส่วนจากเดิมนะฮะ PRINC เนี่ยถือหุ้นอยู่ในพิษณุเวชอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะพอได้นี่ไปอีกก้อนหนึ่งก็จะถือหุ้นอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถามว่าจุดที่น่าสนใจตรงนี้เป็นยังไงนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าไปดูงบการเงินของพิษณุเวชนะครับเมื่อเช้าผมก็เข้าไปดูนะครับปรากฏว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ของรายได้และกำไรถือว่ามีนัยสำคัญกับตัวของ
อืม
PRINC ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งฮะอย่างปี สองพันสิบสอง เนี่ยรายได้ของพิษณุเวชนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทมีกำไรนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านเศษปี สองพันสิบสาม นะครับรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาทกำไรอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบหกจุดหกห้า ล้านบาทแต่ปี หกสี่ นะครับกลับมา รายได้นะครับกลับมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาทกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทเศษๆนะครับ ดูจากตัวเลขกำไรเอาปี หกสี่ นะครับเทียบเคียงกับปี สองพันหกสิบสี่ ของทาง PRINC เนี่ยก็ถือว่ามีนัยสำคัญต่องบการเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับนะฮะ
อ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Principal Capital นะครับก็เป็นการตอกย้ำถึงการ
ครับ
รุกเข้าสู่ธุรกิจทางการแพทย์อย่างเต็มตัวนะครับก็ปัจจุบัน
อ่า ครับ
เป็นเจ้าของหลายโรงพยาบาลนะ
อืม
และก็ในเชิงของผลประกอบการเนี่ยก็ถือว่ามีพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้น
ครับ
มาโดยตลอดนะครับ Principal Capital ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาคารสำนักงานซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการเช่าเนี่ย
อือฮึ
เป็นรายได้หลักนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันเองก็ถือว่าเปลี่ยนภาพของ Principal Capital มาเป็นหุ้นโรงพยาบาล
อืม
อย่างเต็มตัวแล้วล่ะ
อ่าใช่ครับ
นะครับ อ่ะโอเคครับถือว่าเป็นพัฒนาการที่น่าติดตามไปดู